รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รักทุกท่านรายการแสงธรรมวันนี้เราจะพิจารณาบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่1ในเทศกาลมหาพจน์นะครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเราเข้าสู่เทศกาลมหาพจน์แล้วนะครับมีทั้งหมด40วัน มหาพจน์เป็นทางเดิน ร่วมไม้กางเขนกับพระเยซูเจ้าเพื่อจะไปสู่จุดหมายปลายทางคือการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและกลับคืนชีพในวันอาทิตย์ปัสกาซึ่งเป็นชัยชนะของพระเยซูเจ้า พ่อขอพิจารณาพระคัมภีร์กับพี่น้องด้วยหัวข้อนี้นะครับ มนุษย์ไม่ได้ดำรงชีวิตด้วยอาหารเท่านั้นแต่มีชีวิตด้วยพระวาจาทุกคำที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระยาเวห์ มหาพจน์มี6สัปดาห์40วันเริ่มตั้งแต่วันพุธรับเท่าเพื่อมุ่งสู่ปัสกาการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้า ชัยชนะแห่งการไถ่บาปนำมนุษย์ให้รอดพ้นนะครับพ่อก็เตือนพี่น้องว่า40วัน6สัปดาห์สัปดาห์หนึ่งมี7วัน7 6 42ตีซะ40วัน มหาพจน์40วันมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ ปัสกาของพระเยซูเจ้าเพราะฉะนั้นอย่ามาหลงอยู่ในมหาพจน์นี้มหาพจน์นี้เป็นเครื่องมือช่วยเรา40วันให้มุ่งไปสู่ ปัสกาการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า ดังนั้นบทอ่านที่1ทุกอาทิตย์ต่อไปนี้ จะเล่าเหตุการณ์บุตรหมายสำคัญตลอดประวัติศาสตร์แห่งความรอดพ้นเพื่อมุ่งไปสู่การไถ่บาปมนุษย์ให้รอดพ้นของพระเยซูเจ้าในวันปัสกา วันอาทิตย์นี้บทอ่านที่1หนังสือเฉลยธรรมบัญญัติ เอ่ยถึงบรรพบุรุษของชาวอิสราเอลนี่เป็นบุตรหมายแรกเลยนะครับเริ่มต้นคนแรกที่มารู้จักพระเป็นเจ้าแล้วเดี๋ยวเขาจะเป็นชาติอิสราเอล แล้วพระเยซูเจ้ามาบังเกิดในชาติอิสราเอลประชากรของพระเพื่อจะไถ่บาปมนุษย์สำเร็จเขาเริ่มต้นคนคนนั้นนะครับหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติเนี่ยก็เลยบอกว่า พวกเขาเคยเป็นชนอารัมเล่ร่อนชนอารัมเล่ร่อนคนนี้ก็คืออับราฮัมนั่นเองเดี๋ยวเราอ่านกันเนี่ยก็จะมีเอ่ยบอกว่าพวกท่านนะบรรพบุรุษเป็นชาวอารัมเล่ร่อน เราก็ชาวอารัมเล่ร่อนใครนะก็หมายถึงอับราฮัม นะครับที่จริง บ้านของอับราฮัมเนี่ยอยู่ที่เมืองเออร์ปัจจุบันคือประเทศอิรักแล้วพระเป็นเจ้าเรียกเขาเนี่ยเขาก็เดินขึ้นเหนือ แล้วก็ลงมาตรงเนี้ย คือแคว้นซีเรียคนแคว้นซีเรียก็เรียกชาวอารัม แล้วจากนั้นอับราฮัมก็ยังลงมาที่ประเทศอียิปต์ นะครับ แล้วก็ขึ้นมา แผ่นดินปาเลสไตน์ที่พระเป็นเจ้าประทานให้เขา เพราะฉะนั้นอับราฮัมเคยออกจากบ้านเกิดเมืองนอนที่เมืองเออเดินทางขึ้นเหนือและมาตั้งหลักแหล่งอยู่บริเวณที่สมัยต่อมาคือแคว้นซีเรีย จนเรียกว่าเป็นชาวอารัม ก่อนจะเดินลงใต้สู่ดินแดนอียิปต์และกลับขึ้นมาปักหลักอยู่ในดินแดนปาเลสไตน์ปัจจุบัน ซึ่งในสมัยนั้นยังไม่มีชาติอิสราเอลก็เรียกดินแดนปาเลสไตน์ก็ไม่เรียกทีหลังด้วยซ้ำไป ไม่มีชาติอิสราเอลเพราะตอนนั้นมีอับราฮัมครอบครัวเดียวที่พระเป็นเจ้าทรงเรียกให้มาติดตาม บทอ่านที่หนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่โมเสสสอนประชาชนว่า เวลาท่านนำของมาถวายแด่พระเจ้าอย่างพระแท่นบูชา เอาของใส่กระจาดมามีอาจจะมีผลไม้มีข้าวมีแป้งมีน้ำมันมี ผลมะเดื่อเทศ อบแห้งเป็นของที่มีค่านะครับใส่กระจาดมาถวายแด่สมณะขณะที่สมณะรับกระจาดท่านอย่าเพิ่งปล่อยมือนะท่านอย่าเพิ่งปล่อยมือให้พูดอย่างนี้ บรรพบุรุษของข้าพเจ้าเป็นชาวอารัมเร่ร่อนเขาลงไปที่อียิปต์และอาศัยอยู่ที่นั่นอย่างคนต่างถิ่น แล้วก็ยังมีอีกนะครับเราไปวัดเราก็จะได้ฟังบทอ่าน แล้วก็เป็นเนื้อหาต่อมาที่เราอ่านกันในพิธีมิสซาวันดี ผู้ถวายเล่ามาจนถึงตอนที่บอกว่าจนพวกเขาได้เข้ามาอาศัยอยู่ในดินแดนแห่งพระสัญญาที่มีน้ำผึ้ง และน้ำนมอุดมสมบูรณ์ที่พระเจ้าประทานให้แก่พวกเขา แล้วท่านจงวางกระจาดลงเฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านและกราบนมัสการเฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่าน บทอ่านที่สองจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรมนะครับช่วยเราให้ปักตาไปยังจุดหมายปลายทางของมหาพจน์คือปัสกาของพระเยซูเจ้า แม้บัดนี้เราเริ่มต้นเทศกาลมหาพจน์ก็จริงแต่มหาพจน์เป็นเพียงทางผ่านเพื่อมุ่งสู่การกลับคืนพระชนชีพของพระเยซูเจ้าเป็นชัยชนะต่อบาปและความตาย และนักบุญเปาโลในวันนี้เตือนใจเราตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยบอกว่า ถ้าท่านประกาศด้วยปากว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และมีความเชื่อในใจว่าพระเจ้าทรงบันดาลให้พระเยซูเจ้ากลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย ท่านก็จะรอด พ้น พระเยซูเจ้าทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เพราะพระองค์เสด็จกลับคืนพระชนมชีพชนะความตาย แต่เราจะรอดพ้นได้ก็แต่เมื่อเราเชื่อด้วยส่วนลึกในจิตใจและประกาศออกมาภายนอกด้วยปากของเรา บัดนี้การกล่าวถวายพระพรแด่พระเจ้าการเรียกขานพระนามพระองค์ ผู้ใดประกาศความเชื่อเช่นนี้ก็จะได้รับความรอดพ้นด้วยกันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชาวยิวหรือไม่ใช่ชาวยิว พระบิดาเปาโลบอกในพระคัมภีร์ที่เขียนไว้ว่าทุกคนที่มีความเชื่อในพระองค์จะไม่ได้รับความอับอาย พระองค์เท่านั้นทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับมนุษย์ทุกคน ประทานพระพรมากมายให้แก่ทุกคนที่เรียกขานพระนามของพระองค์ เพราะทุกคนที่เรียกขานพระนามองค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะรอดพ้น พี่น้องจะจับได้นะครับนักบุญเปาโลพูดถึงการเรียกขานเธอต้องพูดออกมา พ่อก็เลยรู้สึกเสียดายบางครั้งพี่น้องไปวัดร่วมพิธีมิสซา พี่น้องก็ไม่ขยับปากเลย นักขับร้องเพลงก็ร้องไปมีบางตอนที่เราต้องตอบรับกับคุณพ่อ เราก็ไม่พูดอะไรไม่ตอบอะไร บางครั้งเราพูดก็พูดไม่เก่งอยู่แล้วให้เราสรรเสริญพระเป็นเจ้าเราก็พูดไม่เป็นแต่การตอบรับเนี่ยเป็นเครื่องหมายเป็นสัญลักษณ์ว่าเรายอมรับว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระเจ้า การร้องเพลงออกมาจากส่วนลึกในจิตใจเหมือนการประกาศ ด้วยปากของเราว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระเจ้า และเชื่อในส่วนลึกของจิตใจว่าพระเป็นเจ้าทรงบันดาลให้พระเยซูเจ้ากลับคืนชีพจากบรรดาผู้ตายแล้วถึงเปล่งเสียงออกมา พระองค์เท่านั้นทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับมนุษย์ทุกคนประทานพระพรมากมายให้แก่ทุกคนที่เรียกขานพระนามพระองค์ เพราะทุกคนที่เรียกขานพระนามองค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะรอดพ้น เราจะเห็นได้ว่าในบทอ่านที่หนึ่งประชากรชาวอิสราเอลเมื่อเข้ามาถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า พวกเขาได้ประกาศถึงการที่พระเจ้าทรงช่วยให้รอดพ้นจากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์ อับราฮัมลงมา แล้วลงไปในอียิปต์อาจจะหมายถึงตัวอับราฮัมเองหรือหมายถึงลูกหลานบรรพบุรุษไปเป็นทาสในอียิปต์แล้วพระองค์ก็ทรงนำเขากลับขึ้นมาแล้วก็ประทาน แผ่นดินแห่งน้ำผึ้งและน้ำนม แล้วก็ประทานบ้านเกิดเมืองนอนให้เขาเขานำกระจาดมาแล้วเขาต้องพูดออกมา ในฐานะประชากรของพระเป็นเจ้า รอดตายจากแผ่นดินอียิปต์ เพราะฉะนั้นเขานำกระจาดที่สวายใส่ของถวายมานะครับ ยังปล่อยมือไม่ได้นะสมณะมารับกระจาดเธอต้องจับไว้แล้วเธอต้องพูดออกมาด้วยปากเธอ บทอ่านที่สองมาในสมัยพระเยซูเจ้าและบุญเปาโลบอกว่า ท่านหรือใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นชาวยิวหากเขาเชื่อในส่วนลึกของจิตใจว่าพระเจ้าทรงบันดาลให้พระเยซูเจ้ากลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย และประกาศออกมาด้วยปากว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านก็จะรอดพ้นในฐานะเป็นลูกของพระเจ้า เรามาพิจารณาบทพระวรสารนะครับสัปดาห์ที่1ในเทศกาลมหาพจน์จะต้องเล่าเรื่องพระเยซูเจ้า เสด็จเข้าไปในที่เปี่ยวอดอาหาร40วัน40คืนนะครับนักบุญลูกาเนี่ยก็เวลาเขาเขียนหนังสือบทพระวรสารเนี่ยพอจบแล้วเขามีภาค2แต่เราตั้งชื่อหนังสือภาค2ของเขาว่าหนังสือกิจการอัครสาวก ปรากฏว่าบรรดานักปราชญ์นักพระคัมภีร์ไปตั้งฉายาให้หนังสือกิจการอัครสาวกว่าเป็นพระวรสารแห่งพระจิตเจ้า เพราะอะไรครับ เวลานักบุญลูกาเล่าว่าพระเยซูเจ้าทรงเข้าไปในที่เปี่ยวอดอาหาร40วัน40คืนท่านบอกว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยม ทรงพระดำเนินจากแม่น้ำจอร์แดน พระจิตเจ้าทรงนำพระองค์ไปยังถิ่นทุรกันดาร นี่ขนาดยังไม่ใช่ยุคสมัยของพระจิตเจ้าในช่วงเวลาอัครสาวกออกแพร่ธรรมยังไม่ได้เขียนหนังสือกิจการอัครสาวกนี่เล่าพระประวัติของพระเยซูเจ้าท่านยังเน้นถึง2ครั้งว่าพระจิตเจ้าทรงประทับอยู่และทรงนำพระเยซูเจ้าเข้าไปยังถิ่นทุรกันดาร เพื่ออดอาหาร การอดอาหารของพระเยซูเจ้า40วันปีศาจก็มาประจน3เรื่องเรื่องปากเรื่องท้อง ข้าวของเงินทองวัตถุ เรื่องการทดลองพระเจ้า พระเยซูเจ้าทรงชนะหมดเลยแล้วก็บอกเราว่าบัดนี้เราเข้าสู่ยุคสมัยแห่งความรอดพ้นเราก็สามารถชนะได้นะครับเรื่องปากเรื่องท้อง ข้าวของเงินทองวัตถุ แล้วก็เรื่องที่เราทดลองพระเจ้า มนุษย์ชอบบอกว่าถ้าพระองค์ให้ผมเท่านี้ผมจะให้พระองค์เท่านั้น ถ้าพระองค์ช่วยผมให้เป็นแบบนี้แล้วผมจะมาวัด เราเอาพระเจ้ามาเป็น ของแลกเปลี่ยนยื่นหมูยื่นแมวไม่ได้พระเป็นเจ้าทรงก้มลงมา ทำพันธสัญญากับเราในฐานะเป็นคู่ชีวิต อย่าทดลองพระเจ้า ในวันนี้ขอพี่น้องเข้าสู่มหาพจน์40วันนะครับทำพีกรรมนะครับ อดอาหาร ทำบุญทำทานทำกิจเมตตาปราณี นะครับขอพี่น้องได้พูดออกมาด้วยปาก และก็เชื่อในส่วนลึกของจิตใจพูดออกมาด้วยปากว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เชื่อในส่วนลึกของจิตใจว่าพระเป็นเจ้าทรงบันดาลให้พระเยซูเจ้ากลับคืนชีพเพราะอะไรครับ เพราะว่า ความเชื่อนะครับความเชื่อ ช่วยให้ท่านรอดพ้น นะครับความเชื่อการเชื่อด้วยใจบันดาลความชอบธรรมและการประกาศด้วยปากบันดาลความรอดพ้น สวัสดีครับ
เที่ยงวันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้พระองค์ทรงนำพิจารณาอัตลักษณ์ของคริสตชนที่สรุปไว้ในบรรดาผู้มีความสุขแท้จริง พระองค์ตรัสว่า บรรดาศิษย์พระคริสต์ได้รับความสุขแท้จริงเพราะพวกเขายากจน
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มนำสัตบุรุษพิจารณาพระวรสารประจำวันของ
Al centro del Vangelo della liturgia odierna ci sono le Beatitudini.
นักบุญลูกาบทที่ 6 ข้อ 20 ถึง
È interessante notare che Gesù,
23 เรื่องความสุขแท้จริง
pur essendo attorniato da una grande folla,
โดยทรงตั้งข้อสังเกตว่า ฝูงชนจำนวนมากเบียดเสียดรอบพระเยซูเจ้าเพื่อฟังพระวาจา
le proclama rivolgendosi
แต่กับเรื่องความสุขแท้จริงนี้
verso i suoi discepoli.
พระองค์ กลับทอดพระเนตรไปยังบรรดาศิษย์และเทศสอนให้กับพวกเขา
Parla ai discepoli. Le Beatitudini infatti
การที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำเช่นนั้นก็เป็นเพราะ
definiscono l'identità del discepolo di Gesù.
ความสุขแท้จริงนี้คือตัวกำหนดอัตลักษณ์บรรดาศิษย์ของพระองค์
Esse possono suonare strane,
ซึ่งถ้อยคำในเรื่องความสุขแท้จริงที่พระองค์ทรงเทศสอนนี้อาจจะฟัง
quasi incomprensibili a chi non è discepolo,
ดูแปลกๆแทบจะเข้าใจ
mentre se ci chiediamo come è un discepolo di Gesù,
ยากสำหรับผู้ที่มิใช่ศิษย์ของพระองค์
la risposta sono proprio le Beatitudini.
แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากเราถามตัวเราเอง
È così.
ว่า
Vediamo la prima, che è la base di tutte le altre.
แล้วศิษย์ของพระเยซูเจ้าจะเป็นเช่นไรล่ะ
Beate voi poveri,
คำตอบที่แน่นอน ที่สุดก็คือพวกเขาก็จะเป็นผู้มีความสุขแท้จริง
perché vostro è il regno dei cieli. Beate voi poveri. Due cose dice Gesù dei suoi, che sono beati e che sono poveri.
จากนั้นพระองค์ทรงเพ่ง ความสนใจไปยังประโยคที่บอกว่า
Anzi, che sono beati perché poveri.
ท่านทั้งหลายที่ ยากจนย่อมเป็นสุขเพราะพระอาณาจักรของ
In che senso? Nel senso che il discepolo di Gesù
พระเจ้าเป็นของท่าน พระองค์ตรัส
non trova la sua gioia nel denaro,
ว่า ในประโยคนี้พระเยซูเจ้าตรัสกับคนของพระองค์ถึง
nel potere
สองสิ่งด้วยกัน
e in altri beni materiali,
สิ่งแรกก็คือพวกเขาเป็น
ma nei doni che riceve ogni giorno da Dio.
ผู้ที่ได้รับพระพรและเป็นคนยากจน
La vita, il creato, i fratelli e le sorelle e così via,
และสิ่งที่สองก็คือ การที่พวก เขาได้รับ พระพรนี้
sono doni della vita.
ก็เป็นเพราะพวกเขา ยากจนนั่นเอง
Anche i beni che possiede
การเป็นคนยากจนนั้นหมายถึงเราค
è contento di condividerli,
ริสตชนมีความชื่นชมยินดีในของประทานที่เรา
perché vive nella logica di Dio.
ได้รับทุกวัน
E qual è la logica di Dio?
จากพระเจ้า
La gratuità.
อย่างเช่นชีวิต สิ่งสร้าง และพี่น้องชาย
Il discepolo ha imparato a vivere nella gratuità.
หญิงของเรา มิใช่ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือว่าสิ่งของอื่นๆซึ่งความ
Questa povertà è anche un atteggiamento verso il senso della vita,
ยากจนประเภท นี้กระตุ้นเราให้แบ่งปันสิ่งของต่างๆที่เรา
perché il discepolo di Gesù
มีตามตรรกะของพระเจ้า
non pensa di possederlo
ซึ่งก็ คือการให้เปล่า
di sé, di sapere tutto già,
ดังนั้นศิษย์พระ คริสต์จึงต้องเป็นผู้ถ่อมตน
ma sa di dover imparare ogni giorno.
เปิดกว้าง และห่างไกล จากอคติและความดื้อกระด้าง
E questa è una povertà, eh? La coscienza che di dover imparare ogni giorno.
ต่อมาพระองค์ทรงนึกย้อนไปถึงพระวรสาร
Il discepolo di Gesù,
เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว
Simon Pietro, esperto pescatore,
เรื่องที่นักบุญเปโต รลงอวนจับปลาตาม
accoglie l'invito di Gesù a gettare la rete in un'ora insolita.
คำเชื้อเชิญของพระเยซูเจ้า ก่อนที่เขาจะ
E poi, pieno di stupore per la pesca prodigiosa,
ละทิ้งการจับปลาอันน่าอัศจรรย์ใจ และติดตาม
lascia la barca e tutti i suoi beni
พระองค์ไปพระองค์ตรัสว่า
per seguire il Signore.
เปโตรแสดงตนว่าเป็น ผู้นอบน้อมด้วยการละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง
Pietro si dimostra docile lasciando tutto e così diventa discepolo.
เพราะอย่างนี้เขาจึงกลับกลายเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า
Invece chi è troppo attaccato alle proprie idee,
ในทางกลับ กันผู้ใดที่ยึดติดอยู่กับความคิดและความมั่นคง
alle proprie sicurezze, difficilmente
ของตนเองมากจนเกินไป
segue davvero Gesù.
เขาก็จะพบว่ามันเป็นเรื่อง
Lo segue
ยากสำหรับเขาที่จะ
un po'
ติดตามพระเยซู
soltanto nelle cose che
เจ้าได้อย่างแท้จริง
io sono d'accordo e lui è d'accordo con me, ma poi altri non va.
บาง คนอาจจะตั้งใจฟังพระเยซู เจ้าแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ปฏิเสธที่จะยอมรับประโยค
Questo non è un discepolo.
ที่มันขัดแย้งกันในคำเทศสอนเรื่องความสุขแท้จริงและต้องลงเอยด้วยความไม่อิ่มเอมและความ
E così cade nella tristezza. Diventa triste perché i conti non gli tornano, perché la realtà sfugge ai suoi schemi mentali.
โศกเศร้า
Sa cercare Dio umilmente ogni giorno
จากนั้นพระองค์ทรงตั้ง ข้อสังเกตว่า
e questo gli permette di addentrarsi nella realtà,
เรื่องความสุขแท้จริงนี้บอกไว้ว่า
togliendosi la ricchezza
ผู้ที่ยากจนผู้ที่ขาดแคลนสิ่งของต่างๆและยอมรับได้ในเรื่อง
e la complessità. Il discepolo, in altre parole, accetta il
นี้เขาก็จะได้ รับพระพรนั่นก็คือความสุข
paradosso delle beatitudini.
บรรดาศิษย์รู้วิธีที่จะตั้งคำถามให้กับ
Esse dichiarano che è beato, cioè felice, chi è povero, chi manca di tante cose e lo riconosce.
ตัวเอง รู้วิธี ที่จะแสวงหาพระเจ้าอย่างนอบน้อมทุกวัน และสิ่งนี้เองที่
Umanamente siamo portati a pensare in altro modo.
ช่วยให้พวกเขาเจาะ ลึกลงไปในความเป็น
È felice chi è ricco, chi è sazio di beni, chi riceve applausi
จริงได้ และเข้าใจดีถึงความมั่งคั่งและความซับซ้อนของมัน
ed è
ดังนั้นคริสตชนผู้เป็นศิษย์จึงยินดี
invidiato da molti,
รับการท้าทายและเต็มใจที่จะแบกรับการเดิน
che ha tutte le sicurezze. E questo è il pensiero mondano, non è il pensiero delle beatitudini.
ทางอันเหน็ดเหนื่อยเพื่อเข้าสู่ตรรกะของพระเจ้า
Gesù al contrario dichiara fallimentare il successo mondano,
พระเจ้าทรงปลดปล่อยเราให้เป็น อิสระจากการยึดตนเองเป็น
in quanto si regge su un egoismo che gonfia
หลัก ทรง ละลายความ
e poi lascia il vuoto nel cuore.
ดื้อรั้น ของเราและทรงเปิดหนทางของ
Davanti al paradosso delle beatitudini,
ความสุขที่แท้จริงให้กับเรา
il discepolo si lascia mettere in crisi,
ซึ่งเรามักจะพบ มันในที่ที่เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะอยู่ที่
consapevole
นั่น
che non è Dio a dover entrare nelle nostre logiche, ma noi nelle sue.
ที่สุด พระองค์ทรงเชื้อเชิญคริ สตชนให้ถามตนเองว่า
Di qui il nome delle Beatitudini. E questo è il sinonimo di essere discepolo di Gesù.
เราจะพึง พอใจในความพร้อมที่จะเป็น ศิษย์
Beatitudini, al di là delle fatiche e delle difficoltà,
หรือว่าเรา ชอบที่จะยอมรับความคิดอันดื้อรั้น
sento la gioia di seguire Gesù?
ของเรา เราจะไม่ ติดใจ กับประโยค
Questo è il tratto saliente del discepolo,
ที่มันขัดแย้งกันในเรื่องความสุขแท้จริง
la gioia del cuore.
หรือว่าเราจะยืนกรานในขอบเขตความคิดของเราเอง
Non dimentichiamo, la gioia del cuore. E questa è la paragone,
ความชื่นชมยินดี คือเครื่องหมายที่แท้จริงของศิษย์
la pietra del paragone
พระคริสต์
per sapere se
ดังนั้นจึงขอแม่พระผู้เป็นศิษย์คนแรก
qualcuna persona,
ของพระเจ้าโ
qualche persona è discepolo, ha la gioia nel cuore.
ปรดทรงช่วย เราให้ดำเนินชีวิตเป็นศิษย์ที่
Io ho la gioia nel cuore.
เปิดกว้างและมี ความสุขด้วยเทอญ
Questo è il punto. La Madonna, prima discepola del Signore, ci aiuti a vivere come discepoli aperti e gioiosi.
Cari fratelli e sorelle,
จากนั้นพระองค์ทรงเรียกร้อง
le notizie che giungono dall'Ucraina
ผู้นำโลกให้แสวงหาวิธีแก้ปัญหาอย่าง สันติสำหรับสถานการณ์ทั้งในและรอบๆยูเครนพระองค์ตรัส
sono molto preoccupanti. Affido all'intercessione della Vergine Maria
ว่า ข่าวที่ออกมาจากยูเครนนั้นน่าเป็นห่วงมาก
e alla coscienza dei responsabili politici
พ่อจึงขอมอบความวางใจไว้ในการเสนอวิงวอนของพระ
ogni sforzo per la pace.
แม่มารีสำหรับมโนธรรมของผู้นำทางการเมืองสำหรับทุกความพยายามเพื่อสร้างสันติภาพจึงขอให้เราภาวนาอย่างเงียบๆสักครู่หนึ่ง
Preghiamo in silenzio. E a tutti auguro una buona domenica. Per favore, non dimenticatevi di pregare per me. Buon pranzo e arrivederci. Anche a te.
เช้าวันพุธที่ 16 กุมภาพันธ์ เวลา 9:15 น.สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกพบปะสัตบุรุษในการเข้าเฝ้าทั่วไปประจำสัปดาห์ณหอประชุมเปาโลที่ 6 นครรัฐวาติกัน วันนี้พระองค์ทรงสรุปคำสอนแบบต่อเนื่องเรื่องนักบุญโยเซฟโดยทรงนำพิจารณาภาพลักษณ์ของท่านและทรงพรรณนาว่า นักบุญโยเซฟท่านเป็นคนที่คอยห่วงใยผู้อื่น
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace sia con voi.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มเกริ่นนำว่า วันนี้เราจะมาสรุปคำสอนแบบต่อเนื่องเรื่องนักบุญโยเซฟกันที่ภาพลักษณ์ของท่าน
Cari fratelli e sorelle,
ซึ่งคำสอนเรื่องนักบุญโยเซฟที่พ่อนำมาแบ่งปันนี้เป็นส่วน
buongiorno. Concludiamo oggi il ciclo di catechesi sulla figura di San Giuseppe.
ประกอบของสมณลิขิตด้วยหัวใจ ของบิดาซึ่งพ่อเขียนขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ
Queste catechesi sono complementari alla lettura apostolica Patris Corde,
150 ปีที่บุญโยราศีปิอุสที่ 9 พระสันตะปาปาทรงประกาศ ให้นักบุญโยเซฟเป็นองค์อุปถัมภ์ของพระศาสนจักรคาทอลิก
scritta in occasione del 150 anni dalla proclamazione di San Giuseppe
แต่เรื่องนี้มี
quale patrono della Chiesa Cattolica
ความหมายว่าอย่างไร
da parte del Beato Pio IX.
การที่ นักบุญโยเซฟเป็น องค์อุปถัมภ์ของพระศาสนจักรนี้หมายความว่า
Ma che cosa significa questo titolo?
อย่างไร วันนี้พ่อ จึง อยากจะพิจารณาเรื่องนี้ไปพร้อมๆ
Che cosa vuol dire che San Giuseppe è patrono della Chiesa?
กันกับพวกลูก แล้วพระองค์จึงตรัสอธิบาย
Su questo oggi vorrei riflettere con voi.
ว่า พระวรสารตีความ ไว้ให้เราอย่างถูกต้อง
In questo caso
ที่สุด
anche sono i Vangeli a fornirci la chiave di lettura più corretta.
ในตอนจบของทุกๆเรื่อง ที่โยเซฟเป็นตัวชูโรง พระวร สารตั้งข้อสังเกต
Infatti, alla fine di ogni vicenda che vede Giuseppe come protagonista,
ว่า ท่าน พาพระกุมารและแม่พระไปพร้อม กับท่านด้วยและทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงสั่งให้ท่านทำ
il Vangelo annota che egli prende con sé il bambino e sua madre.
ท่านทำในสิ่งที่ต้องทำเพื่อปกป้องทั้ง สองเสมอ
Egli prende con sé il bambino e sua madre.
E fa ciò che Dio gli ha ordinato. Risalta così il fatto che Giuseppe ha il compito di proteggere
จาก นั้นพระองค์ทรง อธิบายต่อไปว่า ใน แผนการแห่งความรอดของพระเจ้าพระบุตรไม่
Gesù e Maria, che misteriosamente sono affidati alla nostra responsabilità,
สามารถจะแยกออกจากแม่พระได้
alla nostra
ซึ่งพระสังคายนาวาติกันที่สองก็เตือนใจเราถึงเรื่องนี้
custodia. Una traccia molto bella della vocazione cristiana, custodire.
พระเยซูเจ้าแม่พระ และนักบุญโยเซฟอยู่ในสัมผัสที่เป็นจุดศูนย์กลางแรกของพระศาสนจักรดังที่สมณลิขิตด้วยหัวใจของบิดาเตือน
Custodire la vita, custodire lo sviluppo umano, custodire
ใจเรา
la mente umana, custodire il cuore umano, custodire il lavoro umano.
ดังนั้นเราเองก็เช่น กันที่จะต้องถามตัวเราเองอยู่เสมอว่า
Cristiano
เรากำลังปกป้องพระเยซูเจ้าและแม่พระผู้ทรงวางพระทัย อย่างล้ำลึกในความรับผิดชอบ
deve, come San Giuseppe, deve custodire.
ความห่วงใยและการปกป้องของเราจนสุดกำลังหรือเปล่า
Essere cristiano è non solo ricevere la fede, confessare la fede, ma custodire
พระเจ้า ทรงวางพระทัยนักบุญโยเซฟและแม่ พระก็เช่น
la vita propria, la vita degli altri, la vita della Chiesa.
กัน นักบุญโยเซฟคอยดูแลแม่พระและพระกุมาร เสมอมา
Il Figlio dell'Altissimo è venuto nel mondo in una condizione di grande debolezza.
ในแง่ นี้นักบุญโย เซฟ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากจะ
Gesù è nato così debole, debole.
เป็นผู้คุ้มครองพระศาสนจักร
Ha voluto aver bisogno di essere difeso, protetto, accudito.
เพราะพระศาสนจักรคือความต่อเนื่องของพระวรกายพระคริสต์ในประวัติศาสตร์แม้ว่าความเป็นมารดาของมารีจะ
Dio si è fidato di Giuseppe come ha fatto Maria, che in lui ha trovato lo sposo
สะท้อนให้เห็นในการเป็นมารดาของพระศาสนจักรก็ตาม
che l'ha amata e rispettata e si è sempre preso cura di lei e il bambino.
และ ในการคุ้มครอง พระศาสนจักรอย่างต่อเนื่อง
In questo senso San Giuseppe
นักบุญโย เซฟก็ยังคงปกป้องพระกุมาร
non può non essere il custode della Chiesa,
และพระมารดาของพระองค์ด้วย
perché la Chiesa è il
และด้วยความรักที่เรามีต่อพระศาสนจักร
prolungamento del corpo di Cristo nella storia
เราก็รักพระบุตรและพระมารดา
e nello stesso tempo della maternità della Chiesa è adombrata la maternità di Maria.
ของพระองค์ด้วยเช่นกัน
Giuseppe, continuando a proteggere la Chiesa, continua a proteggere il bambino e sua madre.
ต่อมาพระองค์ตรั สอธิบายว่า กุมารน้อยผู้ เดียวกันนี้เองที่จะแสดงออกให้เห็น
E anche noi, amando la Chiesa, continuiamo a amare il bambino e sua madre.
ว่าทุกคนจะต้องได้รับ การดูแลใส่ใจ นั่นก็คือทุกผู้คนที่หิวกระหายทุกผู้คนที่แปลกหน้า
Questo bambino è colui che dirà: tutto quello che avete fatto a uno solo di questi miei fratelli più piccoli, l'avete fatto a me.
ทุกผู้คนที่ ไม่มีเสื้อผ้า สวมใส่ ทุก ผู้คนที่เจ็บป่วยและทุกผู้คน ที่ถูกคุมขัง
Pertanto ogni persona che ha fame, sete,
พวกเขาเหล่านี้คือลูกๆที่นักบุญโยเซฟจะคอยเฝ้า
ogni straniero, immigrante,
ดูแล
ogni persona senza vestiti,
ในยุคสมัยของ
ogni malato, ogni carcerato è
เราถือเป็นเรื่องปกติที่จะวิพากษ์วิจารณ์พระศาสนจักร
il bambino che Giuseppe custodisce.
ที่จะชี้ให้เห็นความไม่ลง รอย กันในพระศาสน
E noi siamo invitati a custodire questa gente, questi fratelli e sorelle nostri,
จักร บาป ของพระศาสน จักร ซึ่งตาม ความเป็นจริงแล้วมันก็คือความไม่ลงรอยกันของเราเองมันคือบาปของเราเองเพราะพระศาสนจักรก็คือ
come ha fatto Giuseppe. Per questo egli è invocato come protettore di tutti i bisognosi, degli esuli, degli afflitti e anche dei moribondi.
บรรดาคนบาปที่ได้รับ พระเมตตาจากพระเจ้าอยู่เสม อ
Ne abbiamo parlato mercoledì scorso. Di dire quello che non va,
ที่สุดพระองค์ทรงกระตุ้นสัตบุรุษให้วอน
ma anche di riconoscere tutto il bene e la santità
ขอคำเสนอวิงวอนจากนักบุญโยเซฟ
che sono presenti nella Chiesa
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง เวลาที่ยาก
a partire proprio da Gesù e Maria.
ลำบากที่สุดในชีวิตและในหมู่คณะของ เรา
Amare la Chiesa, custodire la Chiesa
และวอนขอท่านดูแลและปกป้องเรา
e camminare Con la Chiesa.
มีนักบุญกี่มากน้อยที่หันมา
Ma la Chiesa non è
พึ่งท่าน มีผู้คนกี่มากน้อยในประวัติศาสตร์ของพระศาสนจักร
quel gruppetto che è vicino al prete e comanda tutti.
ที่ได้พบปะกับผู้อุปถัมภ์ ผู้คุ้มครอง
No, la Chiesa siamo tutti
และผู้เป็นบิดาอย่างท่าน
in cammino,
จึงขอให้เราเลียนแบบอย่างของพวกท่านเหล่านั้น
custodirci uno l'altro, custodirsi a vicenda.
และด้วยเหตุนี้เองวันนี้เราจะภาวนาต่อนักบุญโยเซฟพร้อมๆกันด้วยคำภาวนาที่พ่อได้วางไว้ในตอนท้าย
È una bella domanda questa. Io quando ho un problema con qualcuno, cerco di custodirlo
สมณลิขิตด้วยหัวใจของบิดาโดยขอให้เรามอบความตั้งใจของเรา
o lo condanno subito, sparlo di lui, lo distruggo.
อีก ทั้งพระศาสนจักรที่ต้องทนทุกข์และตกอยู่ในการทดลอง
Custodire, custodire.
ไว้กับท่านด้วยความวางใจ
Cari fratelli e sorelle, vi incoraggio a chiedere l'intercessione di San Giuseppe proprio nei momenti più difficili della vita,
ข้าแต่ท่านนักบุญโยเซฟ ผู้ ปกป้องพระผู้ไถ่ พระสวามี ของพระนางมารี
perché sia per noi provvidenza.
พระเจ้าทรงวางพระทัยมอบพระ
Quanti santi si sono rivolti a lui.
บุตรแต่องค์เดียวไว้กับท่าน พระนางมารีก็ไว้วางใจในตัวท่าน
Salve, custode del Redentore,
และด้วยเพราะท่านพระคริสต์จึงบังเกิด
sposo della Vergine Maria.
เป็นมนุษย์
A te Dio affidò il suo Figlio,
ข้าแต่ท่านนักบุญโย เซฟผู้ได้รับพระพร
in te Maria rispose la sua fiducia.
ท่านแสดงให้เราเห็นถึงความ เป็นบิดาและนำ
Con te Cristo diventò uomo.
เราไปสู่หนทางแห่งชีวิต
O beato Giuseppe,
โปรดรับพระหรรษทาน
mostraci Padre anche per noi
พระเมตตาและความกล้าหาญเพื่อเรา
e guidaci nel cammino della vita.
และ โปรดปกปักเราให้รอดพ้นจากความชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเทอญ
Ottienici grazia, misericordia, coraggio
อาเมน
e difendici da ogni male. Amen.